ก็รออยู่อ้าว
เอาไปต่อกันที่หนุ่มหล่อกันบ้างค่ะนนท์ ธนนท์คนนี้เนี่ยชนะการประกวดร้องเพลงมาใช่ไหม
อ๋อใช่
พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาด้านการฝีมือการร้องเพลงแต่ว่าไปปรากฏตัวตามแคทวอล์กไปเดินแบบตอนนี้กลายเป็นนายแบบหน้าใหม่ไปแล้ว
เออ หล่อแล้วอะ
พอมาแบบนี้นะคะหลายคนเลยแบบเอ๊ะงานขนาดนี้แล้วหนุ่มนนท์จะวางไมค์ไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่าหลายคนกังวลอยู่ค่ะ
โอ้ยหล่อขึ้นเยอะเลยค่ะคุณ
ใช่ไหมน้องเป็นหนุ่มขึ้นนะคะก็ดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มเสียงดีค่ะแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดร้องเพลงมาจนโด่งดังนะคะสำหรับนนท์
อา
ธนนท์ค่ะนอกจากที่น้องนนท์เนี่ยจะฝากเสียงร้องแล้วก็ผลงานด้านการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้วนะคะก็ยังมีงานเดินแบบที่เขาเองนี่มีโอกาสโกอินเตอร์ไปร่วมงานถึงแดนมังกรมาแล้วนะคะจนกลายเป็นข่าวฮือฮาค่ะล่าสุดนะคะนักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้เผยถึงเส้นทางในวงการบันเทิงต่อจากนี้ด้วยว่าตั้งใจจะทำผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างานเดินแบบขอให้มันดีที่สุดเลย
อืม
เนื่องจากมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ได้ทำงานหลากหลายพร้อมกับปฏิเสธด้วยว่าตอนนี้หลายคนเมาส์ไงงานชุกงานเดินแบบไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่านะคะกะจะไปโกอินเตอร์เต็มตัวแล้วหรือเปล่า
อา ใช่ อืม
หนุ่มนนท์บอกว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อมนะคะขอทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก่อนจะโกอินเตอร์ดีกว่าค่ะ
อ๋อโอ้โฮงานเยอะนะเนี่ย
จริง ๆ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยเกี่ยงไม่ค่อยปฏิเสธอยู่แล้วครับถ้าเราเห็นว่าเราทำได้แล้วเราทำได้ดีเราก็อยากจะทำมัน แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เราทำดีมากกว่านี้ไม่ได้ มีคนที่ทำได้ดีกว่าเราก็ จะปฏิเสธไป แต่ว่า ปีนี้เราทำหมดนะครับเพราะเราถือว่าเราเองก็ยังอายุน้อยอยู่เหมือนกัน เราอยู่มา 4 ปีนะครับมันก็ยังถือว่าใหม่อยู่ งานเดินแบบเหรอครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ก็หลังจากที่จบที่เซี่ยงไฮ้ไปล่าสุด จริงๆเซี่ยงไฮ้ก็เพิ่งจบไปเองครับก็ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยด้วยซ้ำเป็นอีกอาชีพที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำด้วยซ้ำเลยครับ ก็พอได้ทำก็ดีใจ แต่ว่าหลังจากจบงานนั้นเขาก็แบบว่าเหมือนเปรยๆไว้อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานอีกแค่นั้นเราก็สบายใจแล้ว
ว่าจะเอาดีด้านนี้เลยไหมคะแบบไปเดินแบบต่าง
นายแบบเหรอครับ เราเองก็ไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้นนะครับ เราเองก็รู้ตัวเราเองดีเลยครับเพราะนั้นแล้วเราก็จะเป็นหนักในส่วนของเราร้องเพลงนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสเล่นแบบมีโอกาสเล่นแสดงเราก็ทำแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องมั่นใจกับว่าเฮ้ยเราทำมันได้นะ
โอ้
แหมเป็นหนุ่มแล้วหน้าตาดีขึ้นนะ
โฮ หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยคุณ
เห็นไหมดูอวบๆขึ้นมีน้ำมีนว่ลใช้คำนี้กับผู้ชายได้ไหมมีน้ำมีนวล
ใช เมื่อก่อนผอม ใช้ได้เพราะเมื่อก่อนน้องผอมเกินไปผอมไปนิดหนึ่งนะคะ
น้องผอมเพราะว่าน้องมีโรคประจำตัวน้องเคยบอกเอาไว้เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกหักง่ายอะไรเงี้ยต้องเพิ่มแคลเซียมตลอดเวลาตอนนี้อาการดีขึ้น
อ๋อ แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะดีขึ้นหรือยัง อ๋อเออเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่มีความสามารถที่หลากหลาย